พญางูมีนิสัยรักสันโดษเกลียดมนุษย์ที่กล้าล้ำเส้นเข้าไปในอาณาเขตของมัน คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้สั่งซื้อพญางูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง Dark Web เขาก็ได้แนบวิดีโอของพญางูมาให้พวกเราดูด้วยทำไมตัวมันใหญ่จังวะ
เออน่าดิ
โคตรน่ากลัวเลยว่ะเชี่ย
เออ
ใหญ่เกิน เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน Dark Web วันนี้เตยบังเอิญไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้องูได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมของงูที่มาจาก Dark Web จะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้องูจากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตย นี่เราก็อยู่ในเว็บไซต์ Dark Web แล้ว และเราอยู่ในประเภทของงู ก่อนที่เราจะไปเลือกดูพวกมันเนี่ย เราไปอ่านข้อมูลก่อนดีกว่าเนาะ
อืม
พวกมันเหล่านี้อยากจะเลื้อยเข้าไปรัดตัวคุณให้แน่น จนกว่าคุณจะขาดอากาศหายใจ และค่อยๆตายไปอย่างช้าๆ โอ้โห ตายไปอย่างช้าๆเลยเหรอวะ งั้นเราไปดูนี่ว่ามีตัวอะไรบ้าง มีงูเขียวราคา10,000ก็ตามชื่อมันเลยจ้า
อืม
งูเขียว ตัวที่สองพญางูราคา65,000หู65,000
น่าจะตัวใหญ่เลยเนาะ
ตัวที่สามงูปีศาจราคา25,000งูปีศาจว่ะดูเขี้ยวมันดิ
อืม
<laughs> ตัวสุดท้ายงูพิษทะเลทรายโห45,000เนี่ยงูพิษทะเลทราย
อืม
มีเขาด้วยใช่ไหม
อืม
ตรงเนี้ย
อืม
โหอันนี้มันกลมกลืนเลยเนาะ
เออกูก็จัดตัวนี้เลย
ตัวนี้หรอแพง45,000
เออ เออ
กูว่าเราเอาถูกๆไหมอย่างเช่นงูเขียวเงี้ย10,000
เออไม่ดีหรอกงูเขียวไม่เห็นน่าสนใจ
หรอ คือมึงสนใจตัวนี้หรอ
เออ
กูว่าถ้ามึงเอาตัวเนี้ยมึงเล่นใหญ่ไปเลยดีกว่าพญางู65,000
65,000เลยเหรอเราไม่มีตังค์แล้วนะ
ก็นั่นน่ะดิ ยังไงอะหรือว่าจะเอาแค่นี้พอประหยัดงบ
ยืมข้างบ้านเอาละกัน
งั้นก็เอาพญางูแล้วกันเนาะกูอยากเห็นเหมือนกันว่าตัวมันใหญ่หรือเปล่า
จัดเลย อืม
พญางูราคา65,000ประวัตินักล่าเจ้าถิ่นกลางป่าลึกมีนิสัยรักสันโดษเกลียดมนุษย์ที่กล้าล้ำเส้นเข้าไปในอาณาเขตของมัน โหมันเกลียดมนุษย์นะ
เออไม่เป็นไรหรอกมันไม่เกลียดเราหรอก
หรอ
อืม
เอาจริงใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
เออ จัดเลย
เห็นแล้วขนลุกว่ะกูไม่ค่อยชอบด้วยงูอ่ะ
จัดเลย
อยากเล่นใหญ่เนาะ
เออ
งั้นก็ ไปสั่งซื้อที่นี่เลยแล้วกันเนาะโอเค
อืม
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้สั่งซื้อพญางูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง Dark Web เขาก็ได้แนบวิดีโอของพญางูมาให้พวกเราดูด้วยงั้นไปดูกันดีกว่านะครับโอ้โหเตยทำไมตัวมันใหญ่จังวะ
เออน่าดิ
เออโคตรน่ากลัวเลยว่ะเชี่ย ใหญ่เกินเอ้ย
เฮ้ยน้องทำไรอ่ะ
ดูคลิปอยู่ว่ะ เฮ้ยเตยเมื่อกี้มันมีอีเมลส่งบอกว่าของมาส่งหน้าบ้านแล้วนะ
ก็ออกไปดูเลย
งั้นปะ พญางูอ่ะ
เออออกไปดูดิ
เชี่ยกูขนลุกนะเนี่ย
อืม
เออกูไม่ชอบงูแล้วด้วยดิ เอาเฮ้ยเตย เชี่ย
อุ้ย ทำไมเป็นกล่องอย่างนี้มาครั้งเนี้ย
เฮ้ย ไม่รู้ว่ะดูดิ
เฮ้ยยกเข้าไปเลยยกเข้าไปเลย
เป็นโซ่ด้วยว่ะแล้วก็อะไรไม่รู้เนี่ยหืมโคตรเหม็นเลย
เออ ยกเข้าไปก่อนดีกว่า
อ๋อ โอ้โห เชี่ยขนลุกว่ะ อืมอันนี้คืออะไรอ่ะเตย
อาหารมันเหรอ
ไม่รู้อ่ะคืออะไรอ่ะ
อีไก่
อีเชี่ยเหม็นน่ะ
ไก่เน่าด้วยมั้งเนี่ย เปิดเลยกูว่า
งั้นแกะเลยดีกว่าไหมเปิดเลยดีกว่า
เออ
พญางูอยู่ในนี้เหรอวะ
น่าจะใช่นะ
ให้กูขนลุกว่ะให้กูเปิดยัง
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
เชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อื
ดูดิ
ม
ขนกูลุกเลยอ่ะ
เออ
เชี่ย
ไงดีอ่ะ
โอ้ไม่ชอบด้วยงูอ่ะ
กูว่าตอนเนี้ย
เชยเนี่ยนะพญางูใช่ปะที่เราสั่งมา
เออ เออ
มันตรงปกปะเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่น่าตรง
เอ้าไม่ตรงเหรอ
เออมันต้องใหญ่กว่านี้ไม่ใช่ไง
เออว่ะ งั้นแกะดูไหม
อืมก็แกะเลยเอ้ยแต่ก่อนแกะว่ามึงไปเอาตู้กระจกมาก่อนดีกว่า
หรอ
เออ
ตู้กระจกเก่านะเอามาใส่มันใช่ไหม
เออ เออ
เออเดี๋ยวไปเอามาก่อน
โหดูดิทุกคน งูจริงว่ะใช่ปะ อืมไม่น่าจะงูหลอกนะเนี่ย
เฮ้ยเตยมาละ
เอาเลย
ตู้กระจกนี้ใช่ไหม
เออ
ใครจะกล้าจับมันอ่ะ เชี่ยกูไม่กล้านะ ให้กูแกะได้บ้างงั้นอ่ะ
เออ เอาไอ้
ขนลุกเลยอ่ะ
ไอ้ดำๆนี่ออกก่อนดีกว่าไหม
หรอ เชื่อ ขนลุกจริงนะเนี่ย พร้อมยัง
เออ
นี่ โอ้เอาไหนหัวมันอ่ะ
หัวมันอยู่ข้างใน
หรอ
โอ้ยงูจริงว่ะ
ก็งูจริงดิ เชี่ย
เอาไงกับมันดีอ่ะ
ขนลุก มึงกล้าจับไหม
โหให้กูจับอีกแล้วเหรอ
ไม่กล้าดิเชี่ย ไหนกูลองจับ
เอามึงลองจับดูดิ
คือกูไม่ชอบจริงๆเว้ยเชี่ยดูดิขนกูลุกเลยอ่ะ งั้นมึงลองจับไหมล่ะ
เออ
ลองจับมันดู
เออ
หรือว่าจะลอง ถ้ามึงไม่อยากจับมือก็ใช้ผ้าจับมันก็ได้นะ
เออ
งั้นก็ไปเอาผ้ามา โอ้โห ทำไมอ่ะ มึงจะจองจับมือเหรอ
กูหาผ้าไม่เจอว่ะ
หรอ
กูคงต้องจับมือสดๆแล้วว่ะไอ้เหี้ยทำไงดีวะ
เชี่ย ใจมึงถึงว่ะไอ้เตย ใจมึงได้ว่ะ
เหี้ยจริงๆต้องเอาหัวมันออกมาก่อนนะเนี่ย
หัวมันอยู่ไหนอ่ะ
หัวมันอยู่ข้างใน งูอะไรวะเนี่ย
พญางูไง ในหัวมัน
นี่ไงเหี้ยหัวมันอยู่นี่ว่ะ
ไม่เห็นเลยว่ะ
นี่ไงเหี้ยแม่งแลบลิ้นใส่กูด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเก่งว่ะมันไม่อยากให้เอา
มึงจับมือเปล่าไหวไหมล่ะให้กูไปเอาผ้าให้ปะล่ะ
เออมึงไปเอาผ้าให้กูหน่อย
เออ ผ้านี้ใช้ได้ปะ
น่าจะได้เอออ่ะ
ประมาณเนี้ย
เหี้ยลดความเสี่ยงหน่อยละกัน แบบกูต้องล้วงเข้าไปเลยวะ เหี้ย
สู้ๆเว้ย จับมันเอามาใส่เนี่ยในเนี้ย เชี่ย พูดติดอ่างแล้วกู เห็นงู เชี่ยมกล้าจับได้ไงวะ
เหี้ยเหี้ยมันจะเอาหัวออกมาว่ะ เฉยกันนะเฉยกันนะ เชี่ยเชี่ยหัวมันอยู่ตรงนี้แล้วว่ะ
กูลุ้นอยู่กูลุ้นอยู่ ไหวปะ จับมันเอาใส่ในนี้ก็ได้นะ เชี่ย โหเป็นก้อนเลย ในหัวมันไว้ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
มันไม่เห็นจริงๆเหรอวะมึงได้กูจับมันเอาหัวมันขึ้นมาเลยใช่ไหม
มึงกล้าเหรอ มึงกล้าไหมล่ะเฮ้ยนี่ไงหัวมัน
เชี่ย
เชี่ย
เรายังไม่ได้เอาอาหารให้มันกินเลยว่ะเรา
ก็นั่นน่ะดิ
มัน
จะลองให้อาหารมันกินไหมล่ะอันเนี้ย
ลองดูป่ะ กูต้อง
จับหัวมันอ่ะ ต้องจับหัวมันใช่ป่ะเออแล้วค่อยจับตัวมันได้อยู่ใช่ไหม เชี่ยไอ้เตย
เชียร์ของจริงว่ะ
ใจมึงได้ไหวเตยเฮ้ยใจเย็น
เชี่ย
ใจเย็น
มันจะรัดว่ะ
หรอ
เออ
เชี่ยน่ากลัวว่ะกูขนลุกเลยเนี่ย
เชี่ยเมื่อกี้กูจับมันจะรัดมือกูอ่ะ
เชี่ยมันอันตรายนะเว้ย
เอาไงอ่ะแล้วไก่อ่ะ
มึงจะลองให้ไหมล่ะหรือยังไง
เออลองให้มันดู
ลองให้มันดู
มันกินป่ะแต่กูว่ามันไม่น่า
เออชิ้นหนึ่ง ลองให้มันดูมันกินไหม โหมึงวางนี่มันจะกินเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย น่ากลัวมาก เขาบอกมึงต้องจับหัวเฮ้ยมันตามกูอ่ะ
เออ
เดี๋ยวกูหลอกล่อให้ มึงจับหัวมันได้ไหม ต้องจับที่หัวเออสวย
อ่ะกิน
กินไหมอุ้ย
ไม่กินไอ้เหี้ย
เชื่อกูว่ามันอันตรายเกินมึงดูดิ
เออ
ขนกูลุกมากอ่ะเห็นไหม
แล้วจะไงกับมันดีอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่เชื่องว่ะ
เออ มันไม่เชื่องด้วยดิเตย ไหวหรอ ถ้าจะเอามันไหวอ่ะ
แล้วมึงจะเอาไงกับมันดูดิแม่งจ้องหน้ากูอ่ะ
เชี่ย
แม่งจะเล่นกูแล้วแน่เลย
ก็น่าจะดีเฮียกูขนลุกว่ะ โอ้ดูดิ
เอาไงกับมันดีอ่ะ
หาอะไรมาปิดไหมหรือไม่ต้อง
มันไม่มีฝาแล้วว่ะฝาเราหายแล้วอ่ะเอาฝานี่ปิดให้
ก็น่าจะดีก็ใช่ไง ลองฝานี้ปิดก็ได้ เชี่ยมันไม่มีแล้วอ่ะฝาที่เอาไว้ปิดอ่ะเฮ้ย เชี่ย โห ขนลุกว่ามันจะกินไหมเตย รอดูดิมันจะกินป่ะ
มันได้กลิ่นว่ะกูว่ามันได้กลิ่นแต่ไม่รู้มันกิน
เออโหเฮ้ย ขนลุกจริงๆนะเนี่ย เชี่ย เฮ้ย โห
มันไม่กินหรอกกูว่า
กูขนลุกว่ายังไงอ่ะปล่อยไว้อย่างนี้หรอ
เออเราขึ้นนอนเลยมันไม่น่าจะเลื้อยออกมาแล้ว
แน่ใจ
เออ
กูขอไม่ให้มันเลี้ยวออกมาแล้วกันนี่เฮียพี่มันมองหาถุงใหญ่ว่ะ
เชี่ย
หรือมันอยากกินเยอะ
ชิ้นเดียวมันยังไม่กินเลยนะมันจะกินเหรอวะหรือจะเทให้มันหมดเลย
ๆเออก็ได้ เทมันหมดเลย
อย่างนี้นะ
เออ รีบเท
อ่ะ
รีบขึ้นไป
อ่ะกินเลย
เฮ้ยเชี่ย ว่า
ปิดดิปิดดิเออ
มันจะอยู่ไหมวะ มันคงไม่เลื้อยขึ้นมาหรอกมั้ง
เออ
งั้นก็ขึ้นนอนดีกว่ากูว่า
ไป
เชี่ยขนลุกมากดูดิ
เออ
โอ้เชี่ย น่ากลัวว่ะ ปวดท้องว่ะเฮ้ย โอ้ย ปวดท้องว่ะ โอ้ยเย้ย ออกหมดสักที ขึ้นไปดีกว่า ฮะเดี๋ยวก่อน อะไรนะ เอาเฮ้ย งูหายไปไหนอ่ะ เชี่ย เอา ไอ้เตยเชี่ยเอาแล้วไง เชี่ย ไอ้เตย ไอ้เชี่ย อ้าเฮ้ย ไอ้เตยเชี่ยมาอยู่ดีได้ไงเนี่ยเฮ้ยไอ้เชี่ย